Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีกรกฎด้วยก็แล้วกันนะคะ ในช่วงอดีตนั้นชาวราศีกรกฎความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะคะในอดีตนะ ห้าถ้วย คิงถือถ้วยนะคะ เจ็ดดาบ ราชินีถือดาบ แล้วก็ไพ่ Knight of Wands นั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ในอดีตของชาวราศีกรกฎนั้นมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ก็คือไพ่ห้าถ้วยนะ ในอดีตนั้นความรักของคุณหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพิ่งจะมารู้คุณค่าหรือ เพิ่งจะคิดได้ว่าตัวเองนั้นรักนะคะ แล้วก็หวังดีนะ อยากจะมีเขาอยู่ข้างๆ แต่มารู้สึกตัวนะคะ รู้สึกตัวช้าเกินไปก็ในเมื่อที่ไม่มีเขาอยู่แล้ว นะคะ และก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ รู้สึกเสียดายเสียใจ กับความรักที่มันเพิ่งหลุดลอยไปหรือมันเพิ่งจบลง นะคะ พยายามที่จะย้ำคิดย้ำทำว่าทำไมเราสองคนถึงเลิกกันนะ บางคนอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะอยู่ไกลกันต่างจังหวัด หรือบางคนอาจจะอยู่ไกลกันต่างประเทศอะไรก็ว่าไปนะ แต่พยายามที่จะหาคำตอบว่า ทำไมเราสองคนเลิกกัน นะคะ หรือบางคู่นะ มีการเลิกกันแบบงงๆ ไม่ติดต่อไม่อะไรกันเลย ไม่อ่านไลน์ไม่อะไรนะ ก็พยายามหาคำตอบอยู่กับความรักที่มันเพิ่งจบลงในอดีตนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือ King of Cups คือชาวราศีกรกฎโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ เคยคบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ คนคนนี้นะเขาเป็นคนดูแลเอาใจใส่ take care คุณเป็นอย่างดีเขาก็คือเขารักคุณด้วยความรักความบริสุทธิ์ใจจริงๆไม่ได้รักคุณแค่รูปร่างภายนอกรูปร่างหน้าตาทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรก็ตามนะคะ เป็นความรักความหวังดีจริงๆนะบางทีก็ชอบจะบริการแฟนหรือว่าคนรักด้วยการทำกับข้าวให้กินนะคะหรือบางทีเขาอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของเขาอาจจะเปิดเป็นร้านอาหารรีสอร์ทไปเลยอย่างนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีกรกฎอาจารย์ก็รู้สึกได้ว่าเอ๊ะ ผู้ชายชาวราศีกรกฎนะหลายคนเลยนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมา คุณทำงานคุณจะทำงานด้วย การที่คุณมี passion ในเรื่องของการทำงาน คุณจะไม่ทำงานในสิ่งที่มันขัดกับความรู้สึกของคุณนะและก็ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันเวลาที่คุณรักใครนะคุณรักจากความรู้สึกจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่แบบรัก รูปร่างภายนอกหรือว่ารักวัตถุภายนอกของเขานะเป็นความรักความหวังดีจริงๆนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เจ็ดดาบในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎไม่ว่าจะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายมักจะมีคนคอยอิจฉาริษยา นะคะทำอะไรก็ดูดีดูประสบความสำเร็จไปหมดในเรื่องของความรักดูน่าอิจฉาเป็นความรักหวานชื่นนั่นนี่นู่นนั่นนะ บางคนนะ นะพูดเลยนะ ในกรณีนี้นะคะมีบางคนบางคู่ที่โดนคนอื่นแย่งแฟนหรือแย่งคนรัก อาจารย์พูดตรงๆเลยนะตามไพ่นะคะ เหมือน เอ่อคิดอย่างนี้ดีกว่าคุณอาจจะไปแย่งคนรักของคนอื่นมาหรือคนอื่นอาจจะมาแย่งคนรักของคนของคุณไปก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าไพ่มันสามารถเกิดขึ้นตรงข้ามกันได้ นะเพราะว่าในอดีตนะอาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ไม่ชอบมาพากล นะคะ แล้วเวลา คบหากับใครก็ตามต่อหน้าเขาอาจจะดีจะนั่นจะนี่กับคุณดูแล take care ดีแต่ลับหลังเขาเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลเชื่อไม่ได้คนคนนี้นะคะแถมคบอยู่กับคนหลายคนไม่ใช่โลกสองใบมันเป็นโลกหลายใบด้วย นะคะนี้ค่อนข้างบุคคลนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะ แต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละนะคะ Queen of Swords นะคะไพ่ใบนี้โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงอดีตนั้นคุณมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างมีจุดยืนในตัวเองเวลาที่จะรักจะคบหากับใครก็ตามนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณมีความมั่นใจในตัวคนนั้นนะคะคุณก็จะรักแล้วก็จะคบ นะคะใคร <coughs> ใครจะว่าอะไร ยังไง คุณก็ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ Queen of Swords นะคะไพ่ที่กรณีชาวราศี กรกฎนะคะที่เป็นผู้หญิงนะ คุณจะมีจุดยืนเป็นของตัวเองแล้วก็มีศักดิ์ศรีนะรักความมีศักดิ์ศรีของตัวเองนะถ้าเกิดว่างานอะไรที่มันจะต้องใช้ตัวเองแล้วก็ลดศักดิ์ศรีของตัวเองในชาวราศีกรกฎจะไม่ทำเลยในช่วงอดีตที่ผ่านมานะหรือใครจะมาดูถูกศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้หญิงหรือว่าอะไรเงี้ยผู้หญิงชาวราศีกรกฎนี่ไม่ชอบมากนะ นะเกลียดเลยนะ แล้วในกรณีของผู้ชายชาวราศีกรกฎนะก็หมายความว่า คุณนั้นนะคะเคยคบหาดูใจกับผู้หญิงที่อายุมากกว่าคุณแล้วแถมเธอเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของเธอเองนะคะ เธออาจจะมีฐานะหรือว่าตำแหน่งในการทำงานมีอำนาจหน้าที่มากกว่าคุณก็ได้นะคะในกรณีนี้ ไพ่ในอดีตใบสุดท้ายนะคะก็คือ Knight of Wands นะคะ Knight of Wands นะคะเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะรีบเร่งแล้วก็มีความรีบร้อนอยู่ในนั้นด้วยนะคะอาจารย์จึงมองว่าเวลาชาวราศีกรกฎเนี่ยคบหาดูใจกับใครคุณก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เร็วๆอยากจะเป็นแฟนกับเขาเร็วๆอยากจะไปจีบเขาเร็วๆอะไรประมาณนี้ติดความใจร้อนนิดนึงนะคะในเรื่องของความรักนะอย่าเพิ่งใจร้อนนะเพราะว่าในอดีตนั้นมันได้มาสอนแล้วว่าการที่รีบคบรีบจีบรีบอะไรโดยที่ไม่มี ความละเอียดถี่ถ้วนนี่มันจะนำความเดือดร้อนหรือว่านำความเสียใจมาให้กับชีวิตของคุณไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะอืม โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีกรกฎนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำ ธาตุลมนะแล้วก็ชาวธาตุไฟด้วยนะคะ ต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ใน ปัจจุบันให้กับชาว ราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกนะ หกถ้วยเป็นรักต่างวัย ห้าไม้ The Star สองไม้แล้วก็ต่อมาด้วย หกดาบนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในปัจจุบันเลยก็แล้วกันนะไพ่หกถ้วยนะเป็นความรักที่เอื้ออารีเอื้ออาทรกันระหว่างคนสองคนนะคะ บางคนถ้าใครก็ตามที่คบหาดูใจนะคะกับแฟนหรือว่าคนรักนี่ที่มีอายุห่างกันหรืออาจจะคบกับคนที่อายุมากกว่าตัวเองมากๆหรือน้อยกว่าตัวเองมากๆเลยอะไรประมาณนี้จะเป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจเอื้อเฟื้อเอื้ออารีซึ่งกันและกันมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็ถือว่าเป็นความรักที่น่ารักมากๆนะคะนะบางทีคุณสองคนนานๆกว่าจะได้เจอกันนะคะอาจจะเป็นเพราะว่า อยู่ต่างจังหวัดกันหรือว่าต่างประเทศอะไรประมาณนี้แต่ว่ามีการติดต่อสื่อสารกันตลอดนะคะอาจจะผ่านทางวิดีโอคอลหรือว่าอะไรต่างๆนะคะก็เป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจกันในระดับหนึ่ง ความรักไม่ได้เป็นช่องว่างเลยนะคะที่คุณสองคนนั้นอายุห่างกันนะคะ ไม่ได้เป็นอุปสรรค ต่อมานะคะก็คือไพ่ห้าไม้นั่นเองนะ ในช่วงปัจจุบันชาวราศีกรกฎนะคะมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนภายใน คนภายในมีอะไรบ้างอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกับคนในครอบครัวบ้างนะคะทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนทะเลาะกันกับแฟนนะคะหรืออะไรก็ตามนะคะมักจะทะเลาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน นะคะมันเป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ตรงกันหรือว่ามีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันทั้งสองฝ่ายจึงทำให้คุณทั้งสองคนนั้น เอ่อค่อนข้างที่จะเข้าใจกันได้ยากนะคะในช่วงปัจจุบันนั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ประจำราศีกุมมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกุมหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือมองเห็นได้ว่าคุณอาจจะประสบความสำเร็จนะคะบางคนอาจจะกำลังจะไปสอบหรือว่าบางคนอาจจะมีความสุขดีกับการที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในด้านต่างๆนะแต่อาจารย์ก็รู้สึกว่าในเรื่องความรักคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนใจเย็นลงมาแล้ว จากในอดีตนะคะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะรีบร้อนรีบเร่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ไพ่เดอะสตาร์บอกให้รู้ว่าคุณนั้นอยากจะคบกับคนที่ใจเย็น คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเย็นลงนะคะเพราะว่าคุณนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนนะคะจะคบได้นานกว่านะคะถ้าเกิดว่าคบกับคนที่แบบใจร้อนด้วยกันเองนะพอมาคบกันนะคะรู้สึกว่า พังเร็วมากนะคะถ้าอยากจะให้ไปตลอดรอดฝั่งก็คือคบกับคนที่ใจเย็นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ง่ายๆสบายๆชิลๆอะไรประมาณนี้ นะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สองไม้ ไพ่สองไม้อาจารย์รู้สึกว่าบางคนทำธุรกิจนะคะร่วมกันกับต่างประเทศนะคะหรือแม้มีการโลจิสติกระหว่างประเทศหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือบางคนมีการทำงานที่บริษัทชาวต่างชาติก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะมีโอกาสว่าคุณนั้นอยากมองอนาคตไปข้างหน้าแล้วก็อยากที่จะ ไปทำงานต่างประเทศ มีชาวราศีกรกฎนั้นหลายคนอยากจะไปทำงานต่างประเทศหรือบางคนนะคะ คบหาดูใจกับชาวต่างชาตินะแล้วก็วางแผนไว้ว่าถ้าเกิดว่าย้ายไปอยู่ประเทศของแฟนแล้วเนี่ยก็จะมีการวางแผนอยากจะมีธุรกิจอยู่ที่นั่นหรืออยากจะไปทำงานอยู่ที่นั่นอะไรประมาณนี้นะนี่ก็คือความฝันหรือว่าความคิด นะคะของชาวราศีกรกฎส่วนหนึ่งในช่วงเดือนปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่หกดาบ เอ่อเป็นไพ่ใบสุดท้ายในปัจจุบันก็จริงนะคะเป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าคุณจะมีการย้ายถิ่นฐาน นะคะบางคนมีการวางแผนว่าอยากจะย้ายประเทศนะคะย้ายไปต่างจังหวัดหรือย้ายไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะที่ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านเกิดเมืองนอนบางคนอาจจะออกบ้านออกเรือนแล้วแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะจำเป็นที่จะต้องติดตามสามีไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคในการเดินทางอยู่เล็กๆน้อยๆหรือบางทีอาจจะมีอุปสรรคในการสื่อสารอุปสรรคในเรื่องของอาหารการกินอุปสรรคในเรื่องของภาษานะอันนี้ก็เป็นเบสิกเลยนะคะก็คือทุกคนก็ต้องประสบปัญหานี้อยู่แล้วถ้าคุณจะไปอยู่ต่างประเทศนะคะแต่แฟนหรือคนรักของคุณนั้นก็เหมือนร่วมหัวจมท้ายพยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกัน มาเป็นอย่างดีนะคะอืม โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะคะของชาวราศีกรกฎส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุไฟราศีกุมและก็ราศีธาตุลมนะคะ ต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้นะคะก็คือในเดือนเมษายนนั้นนั่นเองนะคะว่าชาวราศีกรกฎนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ King of Swords Eight of Cups The Star ขึ้นอีกแล้ว King of Wands และก็ไพ่สามไม้นั่นเองนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะในเดือนเมษายนนี้นะโดยเฉพาะ ผู้หญิงชาวราศีกรกฎนะคะคุณมีเกณฑ์หรือว่ามีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะแล้วแถมเขาคนนี้บุคลิกของเขาเป็นคนที่จริงจังในเรื่องของความรักมาก และมีอุดมการณ์เป็นของตัวเองรักศักดิ์ศรียิงทนงรักศักดิ์ศรีแล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมาคิดยังไงก็พูดออกมาเลยอะไรเงี้ยเป็นคนตรงๆว่างั้นก็พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ขวานผ่าซากอะไรประมาณนี้นะคะ ภายนอกอาจจะดูแข็งๆนะคะนี่ก็คือบุคลิกของเขาในกรณีของผู้ชายชาวราศีกรกฎนะคะคุณก็จะเป็นบุคลิกดังภาพนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นคนแข็งๆอ่ะไม่ค่อยโรแมนติก นะคะผู้ชายชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนนี้จะไม่ค่อยโรแมนติกเลย นะคะคิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังกับชีวิตนะคะจริงจังกับชีวิตทุกเรื่องไม่ว่าจะในเรื่องความรักหรือว่าในเรื่องของอุดมการณ์อุดมคติและก็เป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีรักในศักดิ์ศรีของตัวเองมากๆนะคะนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกรกฎ ต่อมานะคะก็คือ Eight of Cups ไพ่ใบนี้ถือว่าดีนะสำหรับใครที่มีคู่หรือว่าคบหาดูใจกับใครอยู่ก็ตามในช่วงเดือน เมษายนนี้นะคะก็เป็นประมาณว่าคนรักหรือคู่รักของคุณเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณมากขึ้นเขาเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณนั้นดีขึ้นเขาเข้ามาแล้วทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าเป็นคนที่เย็นลงหรือใจเย็นลงจากที่แต่ก่อนนั้นอาจจะเป็นคนใจร้อนนะคะ แล้วอาจารย์คิดว่านะคนรักของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนนี้จะนำโชคลาภความโชคดีมาให้กับคุณ นะบางคนอาจจะชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอาจจะให้แฟนเป็นคนไปซื้อหรือคนไปหยิบให้ก็มีโอกาสที่จะ โชคดีนะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้มีบางท่านที่กำลังคบหาดูใจกับชาวราศีกุมอยู่นะคะ แล้วอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนั้นจะ โฟกัสกับคนที่แบบ เป็นคนใจเย็นเป็นคนง่ายๆนะคะแต่ รู้ไหมว่าเขาคนนี้นะคะเขาจะชอบอยู่ในที่เย็นๆนะคะไม่ชอบอยู่สถานที่ร้อนๆหรือว่าออกไปสถานที่กลางแจ้งอะไรเงี้ยเขาจะไม่ชอบนะคะแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นในเรื่องความรักก็ใจเย็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะไม่ได้รีบเร่งอะไรนะคะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ อาจารย์รู้สึกว่าในความรักครั้งนี้ในช่วงเดือนเมษายนของชาวราศีกรกฎ มีความรักแบบว่ามีคนสองคนเข้ามาในชีวิตของคุณพร้อมๆกันนะคะทำให้คุณนั้น ลำบากใจในการที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะว่าใครคือคนที่คุณรักมากที่สุดนั่นเองนะคะคุณจึงต้องใช้เวลานิดนึงจึงพยายามที่จะทำให้ตัวเองนั้นใจเย็น นะคะแล้วก็คบกันไปเรื่อยๆถ้าดีก็คืออ๋อก็จะได้รู้ว่าคนไหนรักคุณจริงยังไงนะคะ โอเคไพ่ใบต่อมาก็คือ King of Wands นะคะ คือไพ่ใบนี้นะ ชาวราศีกรกฎโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกรกฎนะจะมีเกณฑ์คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณแถมเขาเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับการทำงานมากมีความรับผิดชอบในการทำงานข้อเสียของเขาคือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้างาน นะคะทำงานหนักงานเหนื่อยบางทีไม่มีเวลาให้กับชาวราศีกรกฎเลยก็มีนะคะผู้หญิงชาวราศีกรกฎเออเกิดอาการน้อยใจ แฟนได้นะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะแทบที่จะหาเวลามาเจอกันนั้นไม่ค่อยมีเขาทุ่มเทให้กับเวลางานนะคะค่อนข้างที่จะบ้างานว่างั้นเถอะนะคะและในกรณีของผู้ชายชาวราศีกรกฎอาจารย์รู้สึกว่าคุณนั้นก็รักงานนะคะรักที่จะทำงานเป็นคนที่ขยันแล้วก็มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงมากๆและก็ถ้าใครเป็นหัวหน้าฝ่ายหรือหัวหน้าคนเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ ไม่อยากทำให้งานนั้นมัน ขาดตกบกพร่องเลยนะคะคือจะทุ่มเทให้กับงานมากๆจึงทำให้ช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะคุณนั้นโฟกัสในเรื่องงานเป็นอันดับหนึ่งและก็ในเรื่องความรักมาเป็นอันดับสอง รองลงมานะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สามไม้ ไพ่สามไม้อาจารย์รู้สึกว่ามีใครบางคนนะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ในช่วงเดือนเมษา กำลังเฝ้าดูเฝ้ามองใครบางคนอยู่นะคะอาจจะเขาอาจจะมีคนรักของเขาอยู่แล้วนะคะหรือต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปเติบโตหรือว่าแยกย้ายกันไปมีคนใหม่กันแล้วแต่ภายในใจลึกๆฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามที่จะเฝ้ามองพยายามตามส่องตามดูนะคะว่าวันนี้คุณเป็นยังไงทำอะไรอยู่บ้างอะไรประมาณนี้นะคะแล้ว อาจารย์คิดว่าสำหรับไพ่สามไม้นะ ก็คือ คนที่แบบยังตัดใจจากคนรักเก่ายังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ จึงเกิดกรณีแบบเออก็ห่วงห่วงเขาอยู่ห่างๆก็แล้วกัน นะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนเมษายนนะคะยังไงก็มาดูที่ไพ่สรุปกันเลยก็แล้วกันนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ นะคะ ธาตุน้ำนะคะราศีกุมด้วยนะ อาจารย์จะขอสรุปไพ่สามใบนะคะให้กับชาวราศีกรกฎนะ สามดาบ เด็กถือถ้วยและก็เก้าไม้นั่นเองนะคะสำหรับไพ่สามดาบนะคะสรุปได้ง่ายๆเลยก็คือเป็นความรักสามเศร้า มันจะมีความรักสามเศร้าเกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะเป็นเป็นมือที่สามของใครหรือใครจะมาเป็นมือที่สามความรักของคุณทั้งสองคนก็ได้เช่นเดียวกัน คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเริ่มจะใจร้อนแล้วนะ มาถึงช่วงเดือนเมษายนปลายๆนี่เริ่มที่จะใจร้อนอีกแล้วนะคะเวลาที่คุณใจร้อนที่จะคบกับใครสักคนหนึ่งมันมักจะพัง ทางที่ดีนะอาจารย์แนะนำว่าชาวราศีกรกฎจะคบหาดูใจกับใครจะรักกับใครก็ตาม ควรใจเย็นๆนะคะไตร่ตรองให้ดีแล้วก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นั่นเองนะคะถ้าปุบปับรีบเร่งคบหาดูใจกับใครมันจะเกิดกรณีของรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะคะเป็นความรักแบบ อารมณ์ร้อนแรงนะคะแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนด้วย นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะ โอเคไพ่ใบต่อมาก็คือ Page of Cups นะคะ ไพ่ใบนี้อาจารย์รู้สึกว่ามีใครบางคนเฝ้ามองชาวราศีกรกฎอยู่ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับชาวราศีกรกฎนะเหมือนคนที่แอบรักแอบปลื้มชาวราศีกรกฎอยู่ห่างๆนะคะเขาแอบส่องคุณนะคะไม่ว่าจะทาง Facebook Instagram Twitter ไลน์ ทุกช่องทางเท่าที่เขาจะเข้าถึงและก็เข้าไปส่องคุณได้นะคะเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าวันๆคุณทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะมันเป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่ปลื้มหรือว่าแอบชอบนั่นเองนะยังไงคุณก็ลองดูบุคลิกของเขานะเป็นคนที่ร่าเริงเป็นนัก entertain ที่ดีนะชอบงานศิลปะมีอารมณ์เป็นศิลปินนะ แล้วก็แถมจะอายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะ โอเคไพ่ใบต่อมานะคะก็คือไพ่เก้าไม้นั่นเองนะคะไพ่เก้าไม้ใบนี้นะคะในส่วนของชาวราศีกรกฎ ในเรื่องของความรักนั้นคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีประสบการณ์มากมายซะเหลือเกินไม่ว่าจะเคยเจ็บเคยสมหวังมาบ้างเกือบจะสมหวังนะคะเกือบจะเศร้าเกือบจะสุขหรืออะไรก็ตามผสมผสานกันไปหมด อาจารย์จึงรู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักแต่ เป็นคนที่เจ็บและไม่ค่อยจำนะคะเอ่อมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายก็แล้วแต่แต่ว่าเวลาที่มีความรักเข้ามาคุณก็หลงละเลงหรือว่าหลงใจอ่อนไปกับความรัก แล้วก็บางทีลืมนึกไปว่าตัวเองนั้นเคยเจ็บเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักอันนี้ก็คือจุดอ่อนของชาวราศีกรกฎก็แล้วกันนะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกรกฎในเรื่องของความรักนะคะไพ่ใบไหนเป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบ ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ